เรียนหนังสือเก่งๆ เลี้ยงง่ายๆ โตเร็วๆ
สามทีสามที
สวยวันสวยค
สามครั้งลูก
ืน
สามที
เอาอีกสิสามครั้ง
เออจ้
สามทีสา
แหม
า
มทีเออ
นั่น
เออ
เอาคุณย่ารถแล้วเหรอ
เอา ยัง
เออเอาคุณย่าทีนี้
เอารถย่าอีกลูก
รถเพื่อถ่ายรูปให้ปู่ถือสิทำเอง
เออ อันนั้นแหละ
ให้เขาทำเองก็ได้จ้ะเออ
ถือเองถือเองเออ
หนึ่ง สามครั้งที่ลูก
อ่ะสอง
จุ่มสามครั้ง
จุ่มน้ำสามครั้ง
จุ่มน้ำสามครั้ง
จุ่มนั่งอีก
สามครั้ง
หนึ่งหนึ่ง
จุ่มอีก
เออสองหนึ่งแล้วสอง
แล้วหนึ่ง
อืมสอง
จืดจืดจืดอ่ะอีกที
เอาอีกที อ่ะ
อืม
ขอให้เรียนเก่งๆเป็นเด็กดีไม่ดื้อไม่ซนได้รับปริญญา ถ่ายรูปกับปู่ย่าตายายเนาะ พ่อแม่ มานั่งชิงช้าด้วยกัน
อ่ะอวยพรให้ปู่ก่อนเร็วอวยพรให้ปู่กับย่าก่อน
อวยพรก่อน อวยพรก่อนนั่งลง
นั่งลง
อืม
อวยพร
อวยพรให้ปู่กับย่าก่อน
อวยพร
ยกมือด้วย
ขอให้ปู่กับย่าสุขภาพแข็งแรง
เออครับ อืม
กราบทีนี้
ปึ๊บ
มาโชคดีขึ้นมา ใส่แมสใส่แมส
อืม
อืม
ใส่เม็ด ใส่เม็ด เออเม็ดน้อยดูกล้องดูกล้องดูกล้อง ดูกล้องดูกล้อง
หันหน้ามาใส่กล้องสิ